ครอบครัวบ้านนี้เรียกว่าน่ารักมากนะกับคู่แม่สุดฮอตนะครับอย่างแม่ชมนะครับแล้วก็น้องเอบิเกลนะบอกเลยว่าเป็นขวัญใจพี่ๆนะครับชาวโซเชียลอย่างมากสำหรับน้องเอบิเกลนะก็คือดูน่ารักมากคุณผู้ชม
ใช่
เรียกว่าน่ารักน่าเอ็นดูนะครับแล้วก็น้องเอบิเกลนะครับตอนนี้รู้หรือเปล่าว่าถูกยกนะครับให้เป็น fashionista คนต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าทั้งชุดเอยการแบบว่าโพสท่าเอยบอกว่าได้คุณแม่มาเต็มๆครับแล้วก็เมื่อวานนี้นะครับแม่ชมนะครับได้พาน้องเอบิเกลนะครับมาร่วมพิธีฉลองเปิดไฟนะครับต้นคริสต์มาสยักษ์นะครับณลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะน้องเอบิเกลเก่งมากทำตามที่บีบได้แบบว่าสุดปังมากคุณผู้ชมอ่ะไปฟังบทสัมภาษณ์ของทั้งคู่ดีกว่าเห็นว่าน้องเอบิเกลนะมีร้องเพลงด้วยคุณผู้ชมอ่ะไปฟังแล้วก็ไปดูแบบความน่ารักของทั้งคู่ดีกว่าครับ
โพสท่า ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเกลสวัสดี เอาไม้เอาไม้ออกอ่าสวัสดีสวยๆ สวัสดีสวยๆ ก้มหัวเยอะๆค่ะ เครียดมากเหมือนเดิมค่ะ ก็งานมันก็จะดึกอะไรเงี้ย มันก็จะเลยเวลานอนเขาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็ก็จะเครียดนิดนึงว่าแบบว่ามันมันร้อนด้วยเลยเวลานอนด้วย
Jingle bell Jingle bell ก็ออกแล้วเว้ย เออ บาย บายเฮ้ เออลำมงวันลากระทง
ก็พยายามก็ก็ brief กันกับป้าเจี๊ยบว่าเออวันนี้ยังไงก็ต้องนอนกลางวัน เพราะว่าช่วงนี้ก็แบบเริ่มแบบโตแล้วก็มีนอนบ้างไม่นอนบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่วันนี้ก็คือยังไงก็ต้องให้นอน ก็นอนมาจริงๆอยากให้นอนเยอะกว่านี้ แต่ก็นอนมาสองชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทั้งเส้นทั้งอะไรเงี้ยทุกอย่างเซ่นไหว้ทุกอย่าง เดี๋ยวพาไปจุ่ม เดี๋ยวซื้อสกูตเตอร์คันใหม่ให้ดิวขนมดิวทุกทุกอย่างค่ะของกินอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ดิวเออสกูตเตอร์ลายเอลซ่าก็ รับรู้แต่ว่าพอมาถึงข้างหน้าก็มีแบบก็เหมือนมีงงนิดนึงอ่ามีงงนิดนึงเพราะว่าถือว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดละตั้งแต่แบบเหมือนมีคิวมี
เออ
sequence เยอะอะไรเงี้ยค่ะเออ
เขาทำตาม บรีฟ เราไหมอะ
ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้
เออ
ก็จริงๆสำหรับสองขวบก็ให้พันเต็มเป็นให้แบบให้ให้เกินร้อยละค่ะ
เออ
ใช่ถือว่าเก่งมากใช่ไม่ก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยกลัวตกเวทีกลัวอะไรเงี้ยทุกอย่างอืมค่ะ
ยิ้ม
พี่เลี้ยงบนเวทีเยอะมากเหมือนกัน
ใช่แล้วก็กลัวแล้วก็อย่างที่บอกเรื่องเวลาเรื่องอากาศมันร้อนอะไรเงี้ยเออผู้ใหญ่ยังแบบยังหงุดหงิดเลยอะไรเงี้ยเออเมื่อกี้เขาก็เริ่มก็เริ่มมีแล้วเหมือนกันเขาก็บอกเออเสร็จยังอะไรเงี้ยเขาร้อนก็บีบเพราะว่ามาเปิดต้นคริสต์มาสแล้วก็เดี๋ยวจะมีน้องต้องเสกนะเปิดตัวเป็นตุ๊กตาของน้องอะไรเงี้ยเออก็บีบทำท่าเสกอะไรเงี้ย
เออ
เสกเต็มที่เหมือนกันนะคะ
เสกเต็มที่เหมือนกันก็ชื่นใจแหละชื่นใจนะคะกดดันไหมเหรอคะก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้กดดันอะไรก็รู้สึกเออมีมีคนรักมีคนชอบอะไรเงี้ยมันก็เป็นเป็นมันเป็นคุณสมบัติที่ดีเนาะเวลาเราเห็นเขาไปไหนแล้วแบบคนกรี๊ดคนอะไรเงี้ยเขาแบบ มันรู้สึกว่ามันมันชื่นใจกว่า
อืม
คนแบบคนมาอะไรเราเรายังไม่ได้รู้สึกมากเออแต่ว่าเวลาเราเห็นคนมาแบบว่าคนเรียกชื่อเขาคนอะไรเขาแล้วเราแบบว่าอุ๊ย
อืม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 
ฉันแบบว่า <laughs> มันแบบว่ามันแบบว่ามันมันซาบซึ้งอ่ะมันมันเจอเออมันจะเอออึกขึ้นมาอย่างเงี้ยนิดนึงอะไรเงี้ยก็อย่างที่ชมบอกอะค่ะชมว่าทุกคนน่ะมีลูกมีอะไรเงี้ยก็คนยิ่งคนไทยนะเราก็แบบ
ใจเออ รู้สึกไงบ้าง
สอนลูกอะไรเงี้ยก็ทำตัวให้มันเป็นที่รักนะลูกไปไหนก็มีแต่คนรักอะไรอย่างเงี้ยเออก็พอมันก็ดีแหละเราก็งงว่าแบบว่าอุ๊ยทำไมแบบว่า สับแสงหรือว่าพูดจาอะไรแบบว่ามันแบบมันเป็นผู้ใหญ่มากโตมากอะไรเงี้ยก็คือเขามีเขามีพี่ชายด้วยไงอยู่กับพี่แล้วก็บางทีก็อย่างที่บอกแบบ เสพคอนเทนต์เดียวกับพี่พี่ดูอะไรน้องก็ดูอะไรเงี้ยมันก็จะแบบยิ่งโตก็จริงๆเขาก็มีอะไรของเขาข้างในนะชมว่าเขาก็ตรงเนี้ยเขาจะคล้ายๆพายุอะไรเงี้ยเขาชอบแบบชมก็ไม่รู้เออชมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเด็กผู้หญิงมันเป็นอย่างเงี้ยกันหมดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออแต่ก็ก็เหมือนกับว่าเออเขาชอบตอนเราเด็กๆอะเรายังไม่ยังไม่กล้าเท่านี้ยังไม่ยังไม่ได้แบบ ยังไม่แสดงออกขนาดนี้ คือคนก็จะบอกว่าเลือดแม่แม่เป็นนักแสดงเลือดแม่นะแต่ฉันบอกว่าตอนเด็กๆอะฉันไม่ใช่อย่างนี้
อ้าว
จะไม่ใช่จะไม่ขนาดนี้ไม่คือเราค่อนข้างจะแบบเก็บ
เหรอ
เป็นเด็กลูกคนเดียวแล้วก็เก็บตัวไม่ได้แบบแสดงออกอะไรมากอะไรเงี้ยก็ชมว่าอาจจะด้วยแหละเพราะว่าหนึ่งคือเขาเจอคนเยอะแล้วก็ทุกคนที่ชมพาไปเจอคนที่แบบว่าร่วมงานกับเราอะไรกับเราก็คือก็เปรียบเสมือนครอบครัวเพื่อนๆเราอะไรเงี้ยก็ก็รักนางอะเนาะแล้วก็ก็ก็บิวอะให้ความมั่นใจให้ความรักเขาอะไรเงี้ยมันก็อบอุ่นแหละ
อ่า